เป็นไงคุณจุ๋ม
หวาน อร่อย มันกับไข่เค็ม
หวาน มัน อร่อย ไข่เค็ม อะไรอีก
ถั่ว
มีถั่วด้วยใช่ไหม
เราจะไปจับของขวัญกับเด็กที่โรงเรียนลำทองหลางด้วยกันค่ะ สีเขียวของวรุตา สีแดงของสามีค่ะ ไปกันค่ะ วันนี้วรุตาจัดแดงเต็มที่เลย
เต็มๆ เลยค่ะ
การจัดโครงการนะคะ วัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนะคะ ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมนะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมนะคะ ของต่างชาตินะคะ ที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทยเรานะคะ
In a one-horse open sleigh, over the fields we go, laughing all the way.
นี่คือของ ขวัญ
ของ ปีใหม่
ปีใหม่จากพี่ติ๊ก ซึ่งเป็นพี่ที่น่ารักมากมาหาเราสองรอบมาหาวรุตาสองรอบไม่เจอสักรอบเลย แล้วก็รอบสุดท้ายที่เธอมาก็นี่ค่ะ เป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับวรุตาแล้วก็คุณประชุมด้วย วันนี้ วรุตาก็เลยมากราบขอบพระคุณพี่ติ๊กเป็นทางการนิดหนึ่งนะคะ ที่เมตตาเราทั้งคู่ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้พี่ติ๊กและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็เลยจะมาชิมขนมที่พี่ติ๊กบอกว่าเป็นขนมอะไรนะของฝากจากเมืองสิงห์บุรี
โอท็อป
โอท็อป อันดับแรกที่ให้ดูนี้ก็คือ แล้วอยากจะบอกว่านี่คือของโปรดของวารุตา ไปที่งานฤดูหนาวอยากจะซื้อกินแต่กลัวก็ไม่รู้ไม่มั่นใจว่ามันจะอร่อยไหมดูนี่ ลูกใหญ่ๆเต็มหน้าวารุตาเหมือนเดิม แกะกันเลยนะคุณผู้ชมไส้อะไรอ่ะ อันนี้ไส้อะไรเอ่ย
ต้องดู เนี่ย
อ๋อไส้ถั่วฟักไข่นี่ไงก็เขียนมา
ข้างกล่อง มองไม่เห็นหรอกไม่มีแว่น
ไส้ถั่วฟักไข่ คุณผู้ชมมองไม่เห็นไม่มีแว่นไส้ถั่วฟักไข่แล้วเป็นไส้ที่
ไข่เค็ม
คือชอบ ไส้ถั่วฟักไข่เนี่ย ใส่ไข่ด้วย ใส่ฟักด้วย
น้ำลายไหล
เห็นแล้วน้ำไหล <laughs> คุณผู้ชมน้ำไหลเลย ไม่ไหลคนเดียววารุตาก็ไหลด้วยค่ะ
แล้ววันนี้เป็นช่างทาสี มือก็เลย
วันนี้คุณบัวชุมเป็นช่างทาสีค่ะ คนอะไรเป็น เก่งไปทุกเรื่อง
เมื่อวานทำบัญชีวันนี้ทาสี
เมื่อวานทำบัญชีวันนี้มาเป็นช่าง ลุ้นลุ้นลุ้นกันค่ะ จืมจืม อุ้ย
ไม่สามารถเอามือเข้าไปช่วยได้ ไม่ได้ล้าง
หนูไม่ได้ล้าง โอ้ย อยากให้ดูไส้ ว้าด
เผือก
บอกได้เลยค่ะว่าน่าทานมาก
ทำไมมันสีอย่างนั้นเผือก
โอ้โห รอช้าทำไมล่ะคะ คุณวชุม ตัดเอาคนละชิ้นกันเลย นี่ ของวารุตาชิ้นหนึ่ง คุณประชุมชิ้นหนึ่ง ตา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  ตาตา คนละชิ้น คนละชิ้น
บอกขออนุญาตใช้
อร่อยมาก ไส้ฟัก ของโปรด
เป็นไงคุณจุ๊ม
หวานอร่อยมันกับไข่เค็ม
หวาน มัน อร่อย ไข่ เค็ม อะไรอีก
ถั่ว
มีถั่วด้วยใช่ไหม
ถั่ว
อร่อย
ฝัก ถั่วฟัก
ถั่วฟักไข่เนาะ
กรอบ
อร่อย เอ้ยกินน้ำชาเนาะ น้ำชาร้อนๆเนาะ หรือหมายก็กินกาแฟเนาะ
ขนมนี้
กินพูดน้ำชากาแฟเนาะที่เขาบอก
ขนมนี้เขานิยมให้กันเพราะว่ามันจะได้เปี้ย เปี้ยอย่าง
เปี้ยหมายถึงว่า ประสบผลสำเร็จเหรอ เหมือนกับพุใช่ไหม
เปี้ย
ปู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 เปียเปียเปีย อร่อยเนาะ
อ่ะ
โอ้โห
อ่ะหมดแล้วเหรอ
หมดเนาะ ของอร่อยช้อทำไม รีบกิน คุณบัวชุม กินช้ามาก
ฟันไม่ดี
กินแข็งไม่ทันนะเธอ
ฟันฟันไม่ครบ
เราสองคน ใส่หัวคริสต์มาสเพราะว่า <laughs> วันคริสต์มาสด้วยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยค่ะ เนาะ แล้วก็ อันเนี้ย ของดีต้องเก็บไปกินทีละนิดทีละหน่อยกินเยอะ นี่มีโดนัทอีกหนึ่งอัน
ทั้งปังทั้งเปี๊ยะไม่ใช่เนี่ยนะเขาเรียกว่าโล
อ๋อแยมโรแยมโรไส้สตรอเบอรี่ใช่ไหม
อือฮึ เอาเลยเหรอ
เอาเลยทีรอทำไมอะของอร่อยอร่อย เรื่องอ้วนก็ไว้กันทีหลัง วันนี้ขอกินของอร่อยก่อน ว้าว
<laughs> ชาเขียวชาเขียวนะเจ้า
ชาเขียวจะมากินด้วย
ชาเขียวยังไม่ถึงคิว
ชาเขียวกินไม่ได้นะของหวานเนาะกินไม่ได้ลูกมันไม่ใช่แบบเนื้ออะไรนะเป็นเนื้อสัตว์อะไรพวกสัตว์เขาจะไม่ชอบกินนะ
นะ
แกะออกมาแล้วค่ะโหแบบ
นุ่มนุ่ม
นุ่มมากเลยอะ แป้งแบบนุ่มแบบดึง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 อย่างนี้เลย
อืม
หั่นยังไงอะ
เอาแล้วแต่
หั่นไม่เป็นหั่นแบบนี้ใช่ไหมอันเล็กๆใช่ไหม
อืมต้องทำด้าน
ด้านข้างใช่ไหม
โอ้โหไข่เค็ม มัน
ไข่เค็มอร่อยใช่ไหม
อืม
จะกินขนมแยมโรแล้วเธอยัง ขนมเปี๊ยะยังกินไม่เสร็จอีก โอ้โหแบบอยากให้ดูเนื้อแบบคือสวยมาก ลุยกันเลยค่ะ อ่ะคุณผู้ชมแยมโร
ช้อนก็ไม่กล้าให้ มือ
ช้อนก็ไม่มีเรา
เอามาทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาช้อนมาทำไม
แป้งนุ่มมากเลยเนาะ
นุ่ม อืมอร่อย เคี้ยวง่าย
คือแบบ
ละลายในปากเลย
คนที่ไม่มีฟัน คนแก่ที่แบบ อะไรเนี่ยคุณนุ่มมากละลายในปากเลยอ่ะ โหย
มือ
น้ำชากาแฟเลยเธอเอ้ยเราก็ลืมเอามาเนาะ
อันนี้ไว เพราะมันเคี้ยวง่าย
มันนุ่มใช่ไหม คนมีฟันก็กินง่ายคนที่ไม่มีฟันก็ง่าย
แล้วก็อร่อยด้วย
เหมาะสำหรับ เป็น อาหารยามว่างในช่วงบ่ายๆแบบนี้ พร้อมกับน้ำชา
มันต้องมี
แล้วก็กาแฟ
coffee ใช่ไหม coffee
Coffee break ใช่ นุ่มมาก
ลมเย็นๆสบายๆ
แล้วก็แบบ ชิวๆ ติดใจเลยเนาะ นุ่มมาก
หอม
หอมหอมใช่ไหม คือลืมดมอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม คือเห็นแล้วอยากจะกินอ่ะดมเดิมคือไม่เอาอ่ะเอาเข้าปากก่อนเลย
เวลาเราเคี้ยวเวลานี่มันขึ้นจมูกนะ หอมไม่ต้องไปดมเลย
เดี๋ยวมาดมดิ โหใช่ อันเนี้ยอยากจะกินก็กินไม่ได้เหลือไว้ให้แฟนค่ะ
เอาไป
เพราะว่า
จัดไป จะได้รู้รส
อะไรรู้ไหมของดีๆเราก็อยากแบ่งปันให้เขาได้กินด้วยเนาะ
อืม
เพราะว่า เวลาเขากินแล้วเขาชอบอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเนาะของอร่อยในเมืองไทยเราเนาะไม่ใช่ว่ามีแค่อาหารไทยๆแบบในสไตล์ฝรั่งของเราก็มีหมดนี่แยมโรสไตล์ฝรั่งส่วนขนมเปี๊ยะนี่ก็คือสไตล์จีน
อืม
เนาะวันนี้เราก็ฝรั่งจีน
แล้วเออก็ฝรั่งเลย
มาพร้อม แล้วเราก็ต้องคู่วันนี้ก็คือฝรั่งมากเลยวันคริสต์มาสบวกกับวันปีใหม่นะคะไม่ใช่บวกกับวันก็เรียกว่าส่งท้ายปีเก่า
เป็นหัว
แล้วก็จะต้อนรับปีใหม่เราก็เลยรวมสองเทศกาล ไว้ด้วยกัน สีเขียวสีแดงพร้อมกับขนมจากพี่ติ๊ก
เขียว เขียวเลอะๆไปหน่อยไม่เป็นไรก็เขียวเหมือนกัน
เขียวเป็นสีเขียวที่มองแล้วแบบรู้สึกสดชื่น
อืม
เขียวของใบไม้เขียวของธรรมชาติเขียวในช่วงฤดูหนาวๆดูไปยังไงก็ยังมีความสดชื่นแล้วก็ต้องขอบพระคุณพี่ติ๊กอีกรอบนะคะที่
ค่ะขอบคุณที่เอ็นดู
ใช่ที่เอ็นดูแล้วก็เมตตาเราทั้งคู่พร้อมกับให้ของขวัญ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยของดีๆแบบนี้ก็ขอให้พี่ติ๊กได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดไปนะคะ
เฮงๆปังๆ
เฮงๆปังๆเหมือนกับขนมเปี๊ยะแล้วก็นุ่มอะไรว่าก็เรียกว่าอะไรมีชีวิตที่ราบเรียบนุ่มอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอุปสรรคเหมือนกับเยมโรเนาะคือม้วนแบบไปเรื่อยแล้วหมุนไปเรื่อยเนาะใช่ไหม
อืม อืมเขาเรียกว่า อืม จะเรียกว่ายังไงดีเพราะว่านุ่มนวล
เรื่อยเลยคือแบบชีวิตไม่มีอุปสรรคนุ่มนวลสมูทตี้ไม่ใช่
smooth ไปเลยดีกว่า
smooth ก็เรียก smooth ไม่ใช่สมูทตี้อะไรประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะ ทราบว่าขนมเปี๊ยะ ตำนานขนมเปี๊ยะอินทบุรี ร้านเดิมที่แท้จริงของจังหวัดสิงห์บุรีเป็นแบบไหนนะคะวารุตาก็แนะนำไปลองซื้อมาได้เลยนะคะของอร่อยแบบนี้ก็ต้องบอกต่อค่ะ
ดูหนังสือมาอ่านค่ะกลับ ของดีเมืองสิงห์บุรีโอท็อปเลย
โอท็อปแม่ศรีเมืองหงชื่อหงโอท็อป ก็สำหรับวันนี้วารุตากับคุณบัวชุมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกับเราทั้งคู่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจ
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมา รับทรัพย์กันไม่หวาดไม่ไหวแล้วก็คิด
ร่ำรวย
ร่ำรวยคิดระวังสิ่งใด
ร่ำรวยทั้งหมด ร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองทุก ทุกทุกด้าน
ทุกด้าน การงานความรัก สุขภาพครอบครัวความสัมพันธ์ธรรมชาติ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
สิ่งแวดล้อมยิ่งยิ่งขึ้นไปคิดระหว่างสิ่งใดที่เป็นโดยชอบประกอบด้วยธรรมเราทั้งคู่ปรารถนาให้ทุกท่านสมหวังค่ะ แล้วก็สวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ